ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านหงส์หยกออโต้คาร์แคร์นะครับ มารีวิว ปั๊มน้ำนะครับ ยี่ห้อ โลเวลนะครับผมของประเทศไต้หวันนะครับ ในดูโครงสร้างของเขานะครับจะเป็นโคสแตนเลสนะครับผม ครับตัว มอเตอร์จะเป็นตัว4แรงนะครับ นี่ครับ4แรงนะครับในชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยหัวปั๊มโลเวลนะครับ ตัว เช็คแรงดันนะครับ ตัวปรับแรงดันนะฮะตัวนี้นะครับ และก็มีตัวกรองน้ำแถมมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโคสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด magnetic นะครับ ไว้ เปิดนะครับแล้วก็ปิดนะครับตัวนี้สามารถแยก การติดตั้งได้นะครับในชุดนะครับ แล้วก็ ปืนนะครับเป็นตัวนะครับ IL 26นะครับอิตาลีนะครับผม หัวปืนนะครับปรับแรงดันได้อย่าง140 บาร์นะครับตัวนี้ สายในชุดสายเรามีไปให้นะครับทั้งหมด13 เมตรนะครับตัวชุดสายนะครับ13 เมตรเลยนะครับ เป็นสาย2ชั้นหุ้มสายยางให้อีกหนึ่งชั้นนะครับเพื่อลดการเสียดสี ระหว่างพื้นปูนกับสายไฮดรอลิกนะครับตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองดูการเปิดปั๊มนะครับผม ก็เราลองมาดูแรงดันกันนะครับว่าแรงดันฉีดไปแล้วจะได้แรงดันที่กี่บาร์นะครับผม แรงดันอยู่ที่150 บาร์นะครับเดี๋ยวเราลองมาโหลดลดแรงดันดูนะครับผม อยู่ที่100 บาร์นะครับ เราดูความแรงครับ แค่100 บาร์นี่ก็ ฉีดเนื้อหลุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับดูนะฮะ มาลองปรับดูนะครับความบานนะครับ นี่บานได้แล้วก็แหลมได้นะครับผม ครับ แรงดันปรับแค่100 บาร์พอครับผมแนะนำ100 บาร์พอนะครับ นี่เรา140 บาร์ครับ มันก็จะแรงไปนะครับถ้าแรงดันแรงไปก็มันก็จะทำให้ ทนไฟด้วยนะครับแนะนำแค่100 บาร์พอครับผมนะครับ ชุดอุปกรณ์นะครับ เป็นทองเหลืองอย่างดีนะครับมีตัวกรองน้ำให้ด้วยนะครับผม